สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบอาก่อนส่งกันอีกเช่นเคยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์ขนาด สามพัน วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ซึ่งได้ทำการต่อใช้งานอย่างครบนะครับ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีตัวแผงเข้ามาด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอินเวอร์เตอร์กันก่อน ช่วงนี้ลงตู้บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า ออเดอร์มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะทำบ่อย แล้วก็จะต้องลงทดสอบก่อนส่งให้ลูกค้า ทุกครั้งนะครับ ชุดนี้ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียม nmc นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ นะครับ เป็นแบตใหม่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ใหม่ นะครับ ก็ ประกอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เจ้าตัว Active Balance อยู่ข้างในนี้ นะครับ ตัว บี เอ็ม เอส ตอนนี้ผมไม่ใช้ ก็เหตุผลที่ไม่ใช้นี่ ผมกำลังจะลงคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับ ว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ บี เอ็ม เอส แล้วนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวตู้อินเวอร์เตอร์บ้างนะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็นหม้อแปลง toroid นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ inductor อยู่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ inductor ก็จะคอยกรองกระแสนะครับ กรองความถี่สูงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวหม้อแปลงกิน กระแส standby เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นการ ทำให้หม้อแปลงไม่ร้อนด้วยนะครับ ตัวบอร์ดก็จะเป็นตัวบอร์ดแบบมีหน้าจอนะครับ ขนาด สิบสอง MOSFET นะครับ ข้างละ สี่ ตัว พัดลม สอง ตัวเช่นเคยนะครับ ดูดออกแล้วก็ เป่าตัว sink นะครับ charger เป็นของ Power เอ็ม อาร์ นะครับ ขนาด หกสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์พร้อม surge กันฟ้าผ่า นะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างก็จะมี เคเบิลแกนอยู่ข้างๆนะครับ เพื่อใช้งานกับตัวสายไฟนะครับ ลงมาหาแบตเตอรี่นะครับ สายไฟที่ให้ไปจะประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ หนึ่ง หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ ตรงนี้ผมสลับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือออกมาจากตัวแผงเนี่ยแบบมาตรฐานเลย นะครับ ก็ตัว ตัวผู้สีแดงเนี่ยจะเป็นขั้วบวกนะครับ ผมก็สลับให้แล้ว เอาต้อนรับเป็น ตัวเมียนะครับ เราก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปได้เลย นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ เราก็ค่อยมาเปิดเบรกเกอร์ นะครับ อันนี้ พี วี ก็เข้ามาแล้วนะครับ ผมใช้สองแผงนะครับ อนุกรมกันเข้ามา แรงดันอยู่ที่ หกสิบเจ็ด โวลต์นะครับ หกสิบเจ็ด โวลต์ ตอนนี้กำลังชาร์จลงอยู่ประมาณ ห้า แอมป์ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ทีนี้มาดูที่หน้าตู้กันบ้าง หน้าตู้นะครับ ก็จะกำลังโหลดอยู่นะครับ อยู่ประมาณ หกร้อย กว่าวัตต์ นะครับ โฟกัสไม่ติด อ่า หกร้อย กว่าวัตต์นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็ตัว ไฟฟ้าที่ผมกำลังเปิดอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะมีตัวแอร์นะครับ เป็นแอร์เคลื่อนที่ นะครับ แอร์เคลื่อนที่ขนาด หกพัน บี ที ยู นะครับ กินอยู่ หกร้อย กว่าวัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเจ้าตัวกาน้ำร้อนเข้าไป กาน้ำร้อนก็ประมาณ ห้าหกร้อย วัตต์นะครับ อ่า เสียบเข้าไปด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีปลั๊กเสียบนะครับ ตอนนี้กำลังวัตต์กินอยู่ที่ราวๆ มองเห็นไหม อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ นะครับ ที่บริเวณตรงนี้ซูมเข้าไป นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็โหลดพร้อมกันเลย นะ ซึ่งตัวแผงก็กำลังชาร์จเข้ามาด้วย นะครับ ก็เป็นระบบ อ่า จะเรียกว่า bypass นะครับ bypass ไฟจากแผงนะครับ ตอนนี้แผงสามารถผลิตได้ที่ร้อยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อ่า เราโหลดเกินนะครับ โหลดเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ย มันก็จะไปดึงจากตัวแบตเตอรี่มาใช้งาน นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราโหลดแค่ประมาณ ร้อย วัตต์นะครับ มันก็จะบายพาสจากแผงโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็มาใช้ที่อินเวอร์เตอร์เลยทันที นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด อ่ะทดสอบไว้นะครับ โหลดต่อเนื่องเลย นะครับ ก็เปิดกับ แอร์ หกพัน วี ยู นะครับ คอมเพรสเซอร์ แอร์ ทำงานอยู่ตลอดเวลา เป็น แอร์ ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ แอร์ ชนิดอินเวอร์เตอร์ มันเลยกินค่อนข้างเยอะ นะครับ โอเค ทีนี้สุดท้ายเลยนะครับ ก็มาถึงในเรื่องของราคา นะครับ ชุดตู้ตู้นี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย รวมส่งรับประกัน หนึ่ง ปี นะครับ แล้วก็ตัว แบตเตอรี่นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ก็ไปเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ซื้อพร้อมกันครับ ลดไปเลยตัดหาง เก้าร้อย ครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะครับ ก็เป็นชุด ประมาณนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งาน แผงก็ใช้แผง สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ สัก สอง แผงก็ได้นะครับ หรือ หนึ่ง แผง สอง แผงก็ได้ หรือถ้าต้องการใช้มากกว่านั้นก็ไม่เกิน สี่ แผงนะครับ ในระบบ ยี่สิบสี่ ถ้าเป็นแผง สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งเจ้าตัว สเปค charger ก็จะมีบอกอยู่นะครับ บริเวณหน้าตู้นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ ได้ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ นะครับ แต่ถ้าอยากได้มากกว่านั้นก็ต้องเป็นระบบ สี่สิบแปด ครับ ได้ถึง สองพันแปดร้อย วัตต์นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบรีวิวก่อนส่ง นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจครับ โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หก นะครับ แอดไลน์มาคุยกันก่อนครับ แล้วค่อยทำการสั่งซื้อครับ ไม่ถูกใจไม่เป็นไรครับ มาถามเป็นข้อมูลเฉยๆก็ได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ